ผม บี เอ็น โฟร์ ครับผมวันนี้นะ เราจะมาดูแป๊บนึงนะขอลงแบบ เสียงดังอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับผม เรื่องตัวละครที่เราจะมาพูดถึงนะคะก็คือ มิสเตริโอ ฮะ เป็นตัวละครที่ผมว่าน่าจะเข้าในวันที่สิบแปดนะฮะ เพราะว่าตัวละครนะฮะมันจะมักเข้าในวันพฤหัส นะฮะ พฤหัสหน้านี้ก็รอดูนะเป็นตัวละครที่น่าจะโกงนะ นะ เป็นตัวละครที่ อ่ะเราเจอ ข่าวจากวิเวียน วิเวียนคืออะไรมา ฮีโร่ ฮีโร่ถัดไปฮีโร่ถัดไปที่จะมาในสนามวากันดาเขาเป็นหนึ่งในศัตรูตัวฉกาจของสไปเดอร์แมนตื่น เอ๊ะ นะฮะ มาต่อเอออย่างวะ อย่างวะอย่างวะอย่างวะ อ่ะมา ผู้เล่นทั้งหลายคิดว่าเขาคือใครและอยู่ในตำแหน่งใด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 โอเคนะครับผมคิดว่านะฮะ เป็นตำแหน่ง สายพลังงานนะ เอ้ยถ้าคิดเนาะพลังงานเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะคะผมหรือไม่ก็ซับอ่ะเออสักตัวนะฮะ แต่ดูจากเนี้ยนะมิสเตริโอแน่นอนฮะ มิสเตริโอฟองปังนะมิสเตริโอครับผม อันหนึ่งแยกสถานที่แป๊บ อืมเดี๋ยวลงก่อน ไอเสียงอะไรขออภัยนะคะเรามาว่าเล่าประวัติกันเลยนะฮะ ก็มิสเตริโอมีอย่างดีฮะ อันนี้ขอไป comic ก่อนละกันนะฮะประวัติใน comic คือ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  เราเกี่ยว ใน comic ก็คือ เขาเนี่ยอยู่ในบริษัท Stark Industry มาก่อนนะฮะ จนทำให้เขาเป็นอะไรไม่รู้นะฮะจนถูกไล่ออกฮะ แล้วเขาเนี่ยก็ได้รวบรวมคนที่ถูกไล่ออกเหมือนกันเนี่ยมาช่วยเขาเนี่ยคือที่ได้เทคโนโลยีมาจาก Stark Industry นะฮะ จนทำให้เขาเนี่ย ได้ หลอกลวงคน ใช่หลอกลวงคน แล้วเรื่องราวต่อไปนี้จะเป็นเรื่องราวของหนังกันแล้วนะฮะ โอเคไป เขาเนี่ยครับผมได้หลอกสไปดี้ให้ตายใจนะฮะก่อนที่จะมาหักหลังสไปดี้ทีหลังตอนที่สไปดี้รู้เรื่องทุกอย่าง คนที่ทำให้เขารู้เรื่องนะฮะ แล้วทำไมนิกฟิวรี่ดูงงงงงงเพราะนิกฟิวรี่ไม่ใช่นิกฟิวรี่ครับผมแต่นิกฟิวรี่นะครับผมเขาคือสกาวฮะที่นิกฟิวรี่จริงๆเนี่ยเขานอนอยู่ดาวอะไรไม่รู้นะครับแล้วสไปเดอร์แมนเนี่ยโดนหลอกชัวร์ๆโดนหลอกซ้ำหลอกซ้อนจนเขาเนี่ยสามารถล้มมิสเตริโอได้แต่สิ่งที่มิสเตริโอบอกก่อน ไปก็คือ สไปเดอร์แมน ทำร้ายผมสไปเดอร์แมนคือปีเตอร์ปาร์เกอร์ ซึ่งคำพูดนี้นะครับผมมาจากหนังเรื่อง Spider-Man Far From Home นะครับใครไปดูก็ไปดูได้แล้วสนุกนะครับผม รายละเอียดแป๊บนึง ผมว่า ตัวละครนี้นะเป็นตัวละครที่ผมว่าน่าจะเป็น ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอามาฟาร์มนะคะตอนนี้ผมเก็บเงินถึงสองหมื่นแล้วนะคะผม ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ ผมว่าน่าจะอึดถึกทนนานนะคะ แล้วเราก็รอตัวอย่างนะฮะในวันที่สิบสี่นะคะตัวอย่าง skill เนาะ แต่ว่ารู้ได้ไงอ่ะเดามั่ว <laughs> โอเค แล้วสิ่งที่ผมยังไม่เดามั่วอีกแล้วนะฮะ <coughs> มา ไป อือหือไม่ทำไมนะไม่แบบมา มิสเตริโอนะครับผมเขาเนี่ยน่าจะมาในตำแหน่ง นั้นเออที่ผมพูดนั่นแหละแต่ว่าเอาความหลักจริงๆที่ เอาความหลักจริงๆฮะไม่มี damage เพราะอะไรเหรอ ก็เพราะว่าอืม มันเป็นภาพลวงตาไม่มี damage หรอกนะฮะแต่ว่าจริงๆก็จะมี damage เนาะเพราะฉะนั้นใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งดิ่งดิ่งเพื่อคลิปใหม่ๆจากเราด้วยนะครับที่ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเคก่อนจากกันไปฮะ ไม่ได้จะทำตามจอจออจัสวีนะแต่ว่าผมจะบอกว่า คุณคิดยังไงฮะว่าตัวละครนี้แล้วคุณคิดว่าตัวละครนี้เป็นตัวละคร ในประเภทไหน เป็นสายอะไร บอกเราได้นะครับเราได้ได้เฮ้ยพูดไปแล้ว แล้วก็ จะมีอะไรจะพูดอีกไหม เออผมว่าจะทำคลิปนี้คนพูดคลิปนี้เป็นคนแรกแล้วมั้งอะเนี่ยพูดแล้วสวัสดีครับ แต่ลงแต่ลงตอนนี้เลยวันนี้เลยนะคะวันนี้เป็นวันที่ วันนี้วันศุกร์ที่สิบสองแล้วกันนะวันนี้วันศุกร์ที่สิบสองนะฮะ โอเคสวัสดีขอตัวลาไปก่อน